อ้าวล่ะฮะ ก็ขอกราบสวัสดีชมทางมาทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้กับผมเองเคโรนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะผมผมจะมาทำการ บอกจุดเกิดหกหางนั่นเองนะครับผมใน Shindo Life ซึ่งคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบ Shindo Life นะฮะก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็มีอ่าไม่ใช่หลายคน บางคนนะฮะบอกว่าชอบผมทำคลิปชินโดนะครับผมผมก็เห็นแหละว่าเออที่ผู้ติดตามส่วนใหญ่ผมก็มาจากคลิปชินโดคลิปนี้นะครับผม ก็ แล้วผมก็ไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับชินโดเป็นเวลาเดือนกว่าๆนะไปเล่นอ่า เอฟ เอ็น เอฟ หนีไปเล่นแล้วนะฮะ ก็อันนี้ถือซะว่าให้ทุกคนหายคิดถึงกันนะครับผม ก็ในคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ก็คือบอกจุดเกิดหกหางนั่นเองนะครับผม ซึ่งอย่างแรกที่ทุกคนต้องทำนะครับผม มาที่เมืองนารุมากินั่นเองนะครับผม นั่นก็คือเมือง อาจจะมีเสียงเข้าไมค์นะคะ ไม่ต้องแปลกใจ พอดี ที่บ้านเขามาปรับแต่งมีช่างมาปรับแต่งบ้านนิดหน่อยนะฮะ ให้ทุกคนนะคะมาที่เมืองนารุมากินะครับผม อันนี้นะฮะมาที่เมืองนี้นะฮะนารุมากิ Breaking หรือเปล่าถ้าผมอ่านไม่ผิดมาที่อันนี้นะครับพอทุกคนให้มาตรงนี้นะคะผมตรง อ่าตรงป้ายอันนี้นะฮะ ให้ทุกคนมาฝั่งนี้นะคะผมฝั่งนี้มันจะไม่มีหมู่บ้านเห็นปะ คือเอาง่ายๆให้ทุกคนหาป้ายนี้ให้เจอก็พอนะคะพอทุกคนเจอป้ายแล้วนะคะผมเดี๋ยวผมเปิดโหมดให้เพื่อความรวดเร็ว นี่นะฮะทุกคนจะต้องเจอคัมภีร์อัญเชิญโบรุมากินะครับผมพอทุกคนเจอนะฮะให้ทุกคนไปฝั่งตรงข้ามครับผม ให้ทุกคนไปฝั่งตรงข้ามเลยนะฮะทุกคนเห็นหินอันนี้ไหมคะตรงเมาส์ผมนี่เห็นนี่เนี่ยอันนี้ ให้ทุกคนขึ้นไปครับผมผมขอใช้อันนี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ อ้าวไม่ติด นี่นะฮะมาตรงนี้เนี่ยตรงโบรุเมื่อกี้ใช่ป่ะทุกคนเดินตรงข้ามมาปุ๊บแล้วทุกคนจะเห็นหินอันนี้เว้ยจะเรียกว่าหินหรือเปล่าเรียกเกาะเลยนะเนี่ยเนี่ยฮะคือจุดเกิดหกหางเจนหนึ่งนะครับผมนี่ผมเสกให้ดู นี่นะครับ ก็ ต่อไปนะคะเดี๋ยวผมจะพาไปจุดเกิดหกหางเจนสามกันต่อเลยนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ผมผมตอนนี้นะครับผมก็ได้มาว้าไปที่หมู่บ้านของ หกหางเจนสามแล้วนะครับผมหรือก็คือหมู่บ้านของสิบหางเจนสองนั่นเองนะครับผมซึ่งหมู่บ้านที่ทุกคนต้อง teleport มานะฮะก็คือหมู่บ้านนี้นะครับผมหมู่บ้านนี้นะครับผมให้ทุกคน teleport มาที่หมู่บ้านอันนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะฮะมันจะอยู่จุดเกิดมันจะใกล้ๆกับสิบหางเจนสองเลยนะครับผมใกล้แบบใกล้มากๆเลยนะฮะ ก็อย่างแรกนะคะให้ทุกคนไปที่ ผิดนะครับผม ให้ทุกคนไปที่แท่นอันนี้นะครับผม เอ๊ะ มันจะเรียกว่าแท่นได้หรือเปล่านะ เอาเป็นว่าผมขอเรียกว่าแท่นแล้วกันนะฮะ นี่ ให้ทุกคนขึ้นมานะฮะ นี่ ขึ้นมา หาเนี่ยให้เจอ แค่นั้นเลย ขึ้นมานะครับผม ครับผม ก็ให้ทุกคนนะคะ ขึ้นมาตรงแท่นนี้นะครับผม พอทุกคนขึ้นมานะฮะ ให้ทุกคนหาอันนี้ มันจะไปทางเดียวกับสิบหางเลยนะครับผม จากนั้นให้มันอยู่ทางซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ พอมันอยู่ตรงซ้ายมือแล้วฮะ ให้ทุกคนนะฮะ ตรงมาเลยนะครับผม ตรงมาเลยนะฮะ ตรงมาใช่ไหมฮะ แล้วทุกคนจะเจอกับจุดเกิดสิบหาง ปกติจะจะต้องเลี้ยวขวามาทางนี้นะฮะ ให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายครับผม ให้ทุกคนเลี้ยวซ้าย อ่ะเดี๋ยวผมไปจุดเกิดสิบหาง คือง่ายๆเลยให้ทุกคนไปจุดเกิดสิบหางก็ได้ครับ ถ้าอยากจะจำง่ายๆ นี่นะฮะ จุดเกิดสิบหางอยู่ตรงนี้ อ่ะผมลง ผมลงแล้วกัน อันนี้นะคะ อันนี้คือจุดเกิดสิบหางนะครับผมข้างบนนั้น ให้ทุกคนนะฮะ มาจุดเกิดสิบหาง แล้วก็เดินมา เพื่อแบบใครอยากฟาร์มสิบหาง แล้วก็ไปฟาร์มหกหางต่อก็ทำวิธีนี้นะคะผม ตรงมาฮะ ตรงมาจากจุดเกิดสิบหางเมื่อกี้เลย ตรงมาเรื่อยๆนะฮะ ไม่ใช่อันนั้นนะคะผม ไม่ใช่ตรงนั้น แต่ว่าจะอยู่ใกล้ๆกับตรงนั้นนะครับผม ขึ้นมาครับผม นี่ครับผมจุดเกิดหกหาง Gen สามนั่นเองนะครับผม นี่ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิโร่คนนี้ด้วยนะครับ ใครที่รับชมตรงรับชมถึงตอนนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ